อยากเป็นตัวแทนประกันชีวิต ต้องฟังคลิปนี้นะครับ นะ การเป็นตัวแทนประกันชีวิตหรือว่าที่ปรึกษาประกันชีวิต ปัจจุบันนี้ได้รับความ นิยมมากนะครับ คือคนรุ่นใหม่ๆ สนใจเข้ามาทำอาชีพการเป็นตัวแทนกันเยอะมากๆนะครับ เพราะว่าอาชีพนี้หนึ่งไม่ต้องลงทุนนะสองไม่มีโอกาสขาดทุน สามที่สำคัญคือรัฐบาลรับรอง มีอยู่ห้าอาชีพที่มีบัตรอนุญาต คือต้องสอบใบอนุญาตการเป็น ต้องมีบัตรอนุญาต <coughs> ในอาชีพนะครับ อย่างเช่นอาชีพหมอแพทย์นะครับ อาชีพธนาคารทนายความ อาชีพผู้ตรวจสอบบัญชี อาชีพวิศวกร และอาชีพของตัวแทนประกันชีวิต คือต้องสอบใบอนุญาต และก็ถ้าทำผิดก็ต้องถูกเพิกถอนใบอนุญาตนะครับ เพราะนั้นวันนี้คนรุ่นใหม่ๆเข้ามาทำงานอาชีพนี้กันเยอะมากๆเลยนะครับ ข้อดีของการทำอาชีพการเป็นตัวแทนประกันชีวิตมีหลากหลายมากมายนะครับ ในประเด็นแรกนะครับ ประเด็นแรกเลยก็คือค่าคอมมิชชั่นเนี่ยสูงถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับ สูงถึงสามารถหมายความว่าถ้าสมมติวันนี้เราไปวางแผนให้กับลูกค้าออมเงินมา สมมติเก็บเบี้ยประกันมา หนึ่งแสน บาท ลูกค้าออมเงินมา หนึ่งแสน บาทต่อปี เราก็จะได้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ นี่คือรายได้ในข้อแรก รายได้ตัวต่อมาก็คือโบนัสรายเดือน โบนัสรายเดือนเราได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคอมมิชชั่นที่เราได้ เมื่อกี้คือคอมมิชชั่น สามหมื่นห้าพัน บาทนะ เราได้รายได้โบนัสรายเดือน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับนะ แล้วก็หลังจากได้โบนัสรายเดือนแล้ว ได้โบนัสไตรมาสอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าคอมมิชชั่นก็คือของ สามหมื่นห้าพัน บาท เมื่อได้รับค่าคอมมิชชั่น เอ่อ ค่าโบนัสรายไตรมาสแล้ว ก็ได้รับโบนัสรายปีด้วยครับ โบนัสรายปีได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ สามหมื่นห้าพัน ก็คือได้อีก สามพันห้าร้อย บาทครับนะ และ เราชวนทุกท่าน เข้ามาเนี่ยก็คือเราชวนมาเป็นผู้บริหารนะครับ เตรียมผู้บริหาร เราก็สามารถที่ชักชวนเพื่อนญาติ หรือคนที่เขามีความต้องการที่จะต้องการมีรายได้ ถ้าเขาขายได้สมมติเขาขายได้เบี้ยแสนหนึ่งได้คอมมิชชั่นไป สามหมื่นห้าพัน บาท เราก็ได้ค่าแนะนำเพื่อนได้อีกนะ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ และประเด็นสำคัญนะครับ เรามีค่าเงินส่งเสริมนะครับ สนับสนุนให้อีก สองหมื่น บาทต่อเดือนนะครับนะสนใจทักมาคุยกันนะครับนะหรือมาติดต่อที่สำนักงานตัวแทนประกันชีวิตจังหวัดภูเก็ตนะครับ สำนักงานคุณธีรชัยศรีสุขใสนะครับ ทักไลน์มานะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า หก สอง เก้า หนึ่ง เก้า นะครับนะ